รับประกันหลังการขาย ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น โล รับประกันขนาดนี้ซื้อเถอะครับ รถปี สองพันยี่สิบสอง Revo ตัวนี้ครับผมเป็นเกรดตัว Entry เลขไมล์สี่หมื่น กว่าโลครับ ใครสนใจโทรหาปุ้ยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ หก ชมเลยครับพี่คันนี้นะ Revo ครับ แคปยกสูงครับ รถปี สองพันยี่สิบสอง สีเทาเลขไมล์สี่หมื่นแปดพัน โล เกรดรุ่นย่อยเป็นเกรดตัว Entry ครับ แต่ได้ไฟหน้าตัวท็อปมาตั้งแต่แท้ศูนย์เลยเป็นตัว Minor Change หมดแล้ว ตัวนี้ครับ กระจังหน้าเป็นตัวโครเมียม นั่นคือจะต้องประกบกับตัวเขี้ยวหมูป่าเท่านั้นนะจ๊ะตัวนี้นะ เขี้ยวหมูป่าสีดำเงาครับ ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด สีเทากัน ดิสเบรกหน้า ดัมเบรกหลังยาง โยโกฮาม่าช่วงล่างทำความสะอาดให้เหมือนเดิมครับ บันไดข้างมีให้ คันนี้เป็นตัว Prerunner ยกสูง smart cab ตัวเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะ เบาะหลังขึ้นลงสะดวกสบายครับ เป็น cab เปิดได้นะจ๊ะ กระจกปรับไฟฟ้า หูช้างพับเก็บไฟฟ้า กุญแจรีโมท เลขไมล์สี่หมื่นแปดพัน โล ไมล์แท้ไมล์เดิม เรือนไมล์เป็นของตัวมิดนะจ๊ะตัวนี้นะ วัดรอบวัดความเร็วผสมกับดิจิตอลสปอตไลท์ไฟตัดหมอกมีให้ครบครับ สังเกตยังไงครับว่าคันนี้คือตัว Entry ครับ สิ่งแรกที่ตัว Entry ได้ไปนั่นคือพวงมาลัยจะเป็นยาง พี ยู ถ้าเป็นตัวมิดพวงมาลัยเป็นหุ้มหนังสังเกตง่ายๆเท่านี้พอพี่ จอครับเป็นจอ Android Apple CarPlay Android Auto ได้หมดครับ ตัวนี้เกียร์ธรรมดา หก สปีด หัวเกียร์สวยไม่สึก Power Mode Eco Mode นะ เบรกมือแบบดึงครับ Diff Lock มีให้ช่องไฟ สิบสอง โวลต์มีให้ ช่องเก็บเอกสารมีตู้เย็นมีให้ครับตัวนี้แอร์มีทั้งหมด สี่ จุดครับ ฟิล์มเซรามิกแท้ศูนย์เลยครับพี่คันนี้ลำโพงมีให้ สี่ จุดเหมือนกันครับคันนี้แอร์เย็นนะพี่นะ วันรับรถเดี๋ยวปุ้ยจัดน้ำมันให้อีกเต็มถังครับนี่ เดี๋ยวมาครับสติกเกอร์ Prerunner Superflex นั่นคือความเป็นช่วงล่างของ Superflex ของเขาแม็กไลเนอร์มีให้สติกเกอร์ตัว หกสิบ ปี ปี สองพันยี่สิบสอง ไล่ฝ้าหลัง ไฟท้ายตัวท็อป Full แอล อี ดี เลข สาม นะครับ กล้องถอยหลัง แอล อี ดี โลโก้โครเมียมทั้งหมดเบ้ามือเปิดโครเมียมยางอะไหล่มีให้ช่วงล่างทำความสะอาดให้ เปิดมาตะเข็บซ้ายเดิม ตะเข็บขวาเดิมไม่มีชนพื้นกระบะสวยเรียบเนียนแบบนี้แม็กไลเนอร์มีให้หนึ่งลูกนะพี่นะคันนี้นะฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายรองรับน้ำมันดีเซลเท่านั้นครับดีเซลพรีเมียม บี สิบ บี เจ็ด ครับฝั่งนี้ครับสวยๆเลยพี่เปิดเม็ดอาร์คให้ดูซะหน่อย เม็ดอาร์คคมๆแท้เดิมน็อตซอกประตงประตูเดิมหมด แผ่นเพจสวยเนียนจัดเลยพี่คันนี้นะรถนี้ สวยจริงๆครับพี่รถปี สองพันยี่สิบสอง สีเทาดำเกียร์ธรรมดา หก สปีด ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมบอกเลยครับพี่คันนี้นะ ราคาไม่แพงด้วยราคาดีด้วยราคาเล้าๆรับประกันขนาดนี้ ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น โลครับ ห้องเครื่องครับ เดิมสนิทเลยครับน็อตฝาแท้เดิม เบรก เอ บี เอส แขนขวา คานหน้า จุด mark ห้องเครื่องสวยขนาดนี้ warranty ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น โลกะรถ ปี สองพันยี่สิบสอง ป้ายแดง เจ็ดแสน กว่า วันนี้ราคาเหลือแค่เพียง ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ส่งอยู่แค่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาท ใครสนใจคันนี้ครับ โทรหาผู้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ หก หก ครับผม